สวัสดีครับคุณผู้ชมในภาคนี้นะครับ
อู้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 
รู้จักธนูไฟภาคหนึ่งไหมครับ โอเคมากันเลย เดี๋ยวมาดูตรงอาวุธของผม แม่จ่ายถึง3เลยแล้วเนี่ย โอเคมากันต่อเลยโอ้ฉันชอบตัวนี้มากเลย ทำไมนี่มันตายยากจังโอ้ทีเดียวตาย เต็มหน้า
บอสบ้าอะไรวะเนี่ยโคตรกากเลย
ก็เลยยิงอัดเต็มหน้าเลย
ข้างกลางมันเป็นเม็ดโลหะ
ใช่
ปฏิกำลังบันทึกเดียวอยู่ ข้ามไปเลย
ขอโทษทีที่ผมไม่ได้ผ่านโฆษณาเมื่อกี้ไป โอ้นี่เงินเยอะจัง ได้เงินหมื่นเลยสินะ แปะ เฮ้ยของขวัญ โอ้ยเชิด เปิดโปรยแล้ว
เริ่มเล่นได้ยัง
1 นาทีนะ โอเคเราคิดว่าถนนนี่บอกกับไอ้นี่มันเป็นตัวนี้
เริ่มเล่นต่อได้ยัง
ได้แล้ว โอเคมาต่อกันอ้าวด่าน6โอทีโทษที กดผิดด่าน อ้าว
อ้าวไอ้ตายเฉยเลย
โอเค มาต่อกันเลยผมแอบชุบชีวิตครับ ได้ชุบชีวิตมาพอดีเมื่อกี้เกิดการพลาด ไอ้พวกนั้นมัน ไอ้มันขี้โกงมันยิงใส่หัวผมเลย ผมน่าจะลองยิงใส่หัวมันมั่งนะ
แต่ปรากฏว่ายิงไม่โดนเลย
ใช่ แต่เนี่ยเรายิงหัวแล้วมันไม่ตาย
อ่ะแล้วทำไมมันยิงหัวเพื่อนตายวะ
เรายิงหัวมันแล้วมันไม่ตายและอีกสักพักมันก็ตาย
สงสัยมันเป็นธนูไฟธนูไฟมันก็จะทำออกมาในรูปแบบให้มันสโลเพื่อให้ มันโดนเผาตายอ่ะ ตกลงไปในบ่อโลหะเหลว แล้วก็จะกลายร่างเป็นบ่อแล้วก็จะกลายร่างเป็นโลหะเหลว
แล้วตอนต่อไป มันจะมีเหมือนตัวมันจะมีเหมือนที่1,000เดินมามือเป็นมีดแต่มันไม่ใช่มันคือพอสแต่พอสกลายเป็นโลหะเหลว
ก็คือทีหนุ่มผ่านแล้ว
ใช่ แต่เขายังเข้าข้างมนุษย์
คือว่า หน้าที่ภารกิจมันยังเหมือนเดิม
เออแม่เจ้าฉันในตัวเลยวันนี้จะติดตัวแกกอ่ะ โอเค อันนี้ก็ยังพอใช้ได้แต่อันนี้มัน
เมื่อตอนที่เตอร์พูดเตอร์ stop หรือเปล่า
ไม่
แล้วตอนนั้นมันดูโฆษณาอยู่เหรอ
ได้ดูโฆษณา โอเคตัวแบบนี้ผมเอาธนูดีๆเอาธนูที่มันเหมาะกับเขาอ่ะ
งั้นก็แสดงว่ามีฉากผิดพลาด
เขาเป็นคนป่าแต่เขามีธนูที่แสนดีเด่น เด่นดีดีเด่นนะ ดีเด่น คนอย่างเขาต้องเล่นด่านกากสุดเลย นี่ อี อี แหละ เอาแม่เจ้า โอเคต่อ โอ้แม่ เจม โอ้ เจม แม่เจ้านี่มันดีดีจัง173 175อ๋ออันนี้เอง อันนี้นั่นนะไม่ใส่ดีกว่า แต่ถ้าอันเด็กแบบนี้มันน่าจะเหมาะกับ แต่เราไม่มีตัวเล็กอะ ไม่เป็นไร เราหนีไปแทนก็ได้ ธนูที่เหมาะกับมัน อันนี้ไปเลย เดี๋ยวผมต้องไปหลอมของก่อนนะ พอดีอันที่ผมไม่ชอบมันมีเยอะเลยอะ แปะ แปะ แปะมันจะได้ของดีๆ โอ้ ทำไมได้ธนูกากๆอะ
ก็สามารถมันไม่ได้มีแค่ โอเคเตอร์กดต่อได้
โอ้ เอ้ย ฉันอยากลองเล่นด่านหนึ่งดู นะ นี่ ระวังมาโดนหัวนะ โดนหัวขึ้นมาจะตายแน่ฉันยิงโดนหัวแกแล้วแต่แกไม่ตายอ่ะ ที่ก็เรายิงโดนหัวแล้วแต่มันไม่ตายอ่ะ เอ้ยจะยิงโดนตัวฉันเลยเหรอ ไม่นะแกเจอ skill นี้ไปไหนล่ะ
สงสัยตอนที่มันยิงหัวมันตัว damage มันแรงกว่า
มันไม่ได้แรงกว่า
แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
มันไม่ตัวของมันไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยแต่เราอัปเกรดอยู่
งั้นก็แสดงว่าคงเป็นเพราะโปรแกรมนั่นแหละ
มันขี้โกงอ่ะมันขี้โกงเรายิงโดนหัวแล้วมันไม่ตาย ต้องให้ headshot ถึงจะตาย
จริงว่ะ
เออ ขาดเลยน่ะ สมน้ำหน้า